สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel แดงมิสซีนครับวันนี้อยู่ช่วง racing เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่หน้าร้านยางชื่อดังนะครับที่เรามาเปลี่ยนรอบที่แล้วนั่นเองก็คือ 29 ไทยนะครับ ไม่ต้องสงสัยฮะผมเพิ่งมาเมื่อ 2 วันที่แล้วเองนะครับ มาเปลี่ยนยางตัว Continental นะครับ Trail Attack 3 นะครับ Trail Attack 3 นั่นเอง ได้ 2 วัน 500 กิโลทุกคนหลังจากรีวิวไปนะฮะรู้สึกไม่ชอบ ช่วยชอบ feeling ของตัวโปรไฟล์ยางนะครับ ก็เลยวันนี้มาเปลี่ยนใหม่อีกแล้วทุกคน วันนี้จะมาเปลี่ยนเป็นตัว Bridgestone Battlax นะครับ AT41 นะครับที่จะเหมาะกับการวิ่งทาง trail มากขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวปลายปีนี้นะฮะผมมี plan ว่าจะไปเที่ยวขอนแก่น ซึ่งเป็นบ้านแม่ผมเองนะครับ หลายๆคนถ้าติดตามช่องอยู่แล้วเนี่ยจะรู้ว่าบ้านแม่ผมเนี่ยอยู่แบบบ้านนอกนะครับ เป็นตีนเขาทางวิ่ง trail ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมอยากจะไปลองวิ่งแบบวิ่งทางฝุ่นทางดินลุยทุ่งนาเข้าหญ้าอะไรอย่างเงี้ยแต่คงไม่ถึงขนาดปีนขึ้นเขานะยัง skill ยังไม่ถึงนะครับ เน้นแบบขี่ลุยๆ สนุกสนุกเลอะๆหน่อยนะครับ ก็เลยวันนี้จะมาเปลี่ยนเป็นยางที่เหมาะกับการวิ่งทาง trail มากขึ้นอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ยังสามารถวิ่งทางดำได้ด้วยนะฮะไม่ใช่แบบออฟโรดยางหนาม100%ขนาดนั้นนะฮะอ่ะวันนี้เราก็อยู่ที่ร้าน29ไทยอย่างที่บอกฮะเช่นเคยสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปฮะ <coughs> ถ้าคุณมาจากทางพระราม9นะครับเลี้ยวมาทางที่จะข้ามสะพานไปถนนเอกมัยนะครับ ให้คุณวิ่งเลียบซ้ายมาเรื่อยๆฮะทางที่จะไปกลับรถนะครับ ร้านจะอยู่ซ้ายมือนะครับ ก่อนถึงทางกลับรถนะฮะอันนี้คือสะพานที่จะข้ามไปเอกมัยนะพระราม9อยู่ฝั่งนี้ทุกคน พระราม9อยู่ฝั่งนี้นะครับ แต่ถ้าคุณมาจากถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะครับ คุณวนขึ้นสะพานมานะฮะแล้วก็ไปยูเทิร์นมันก็จะเข้ามาเส้นนี้ฮะร้านจะอยู่ขวามือ ป้ายร้านหน้าร้านชัดเจนแบบนี้เลยนะครับผมแวะมาได้ฮะโทรมาสอบถามชนิดยางรุ่นยางราคาก่อนก็ได้แล้วค่อยนัดคิวเข้ามา แนะนำให้นัดคิวนะครับ เพราะว่าร้านเขาค่อนข้างลูกค้าเยอะนะฮะร้านเปิดแต่9โมงถึง5โมงครึ่งนะครับ อันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์นะ รีวิวด้วยใจล้วนๆนะครับ จ่ายเงินเองหมดนะครับอ่ะเดี๋ยวไปรอดูกันว่า เปลี่ยนไปแล้วจะเป็นยังไงบ้างสำหรับยางวันนี้เดี๋ยวไปถ่ายหน้าตาให้ดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับโอเคครับทุกคนเรามาดูหน้าตายางกันนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนตัว Bridgestone นะฮะ battlax AT41 นะครับผม ก็จะเป็นยางในลักษณะของการใช้งานแบบกึ่งกึ่งออฟโรดมากขึ้นนะฮะ ใช้ถนนดำได้ด้วย แล้วก็ใช้ถนนฝุ่นทางดินได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ยางมันจะเป็นหน้าตาแบบโหดๆแบบนี้ทุกคน ยางเป็นบั้งๆนะครับ แม่ยางใหม่มันนิ่มจริงๆ นุ่มจริงๆนะครับ นี่ฮะ เพิ่มสมรรถนะในการรีดน้ำและก็รีดก้อนหินก้อนกรวดทรายดินได้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับ จากหน้าตาดอกยางที่มีนะฮะ ก็จะทำให้เราขับขี่บนทางฝุ่นหรือทางที่มันไม่ใช่ถนนเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นตะกุยทางได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับการเข้าโค้งการวิ่งถนนดำ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวรอดูรีวิวกันนะฮะเดี๋ยวผมจะลองขับขี่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็รีวิวให้กับทุกคนได้ รับชมกันเป็นวิทยาทานนะครับเผื่อใครที่ สนใจยางรุ่นนี้อยู่นะฮะอยากจะลองเปลี่ยนมาสไตล์แบบ ลุยๆบ้างนิดหน่อยนะครับ ไปหากิจกรรมใหม่ๆทำกันบ้างนอกจากวิ่งบนถนนหรือสนามแข่งนะฮะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่ายางตัวนี้จะเป็นอย่างไรนะครับผม ผมไม่ชอบความกระด้าง มันจะค่อนข้างแบบกระด้างพอเจอร่องถนนเจอเนินเจอลูกระนาดอะไรเงี้ย อ่ะออกมาแล้วฮะเรียบร้อยความไว เหมือนเดิม ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะ ถอดล้อไปเปลี่ยนยางเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอประกอบแล้วตอนนี้ มาแล้วมาแล้วยางหน้าประจำการแล้วครับ โอเคฮะทุกคนเปลี่ยนแล้วเสร็จสับเรียบร้อยนะฮะกลับมาหล่ออีกแล้ว GS ของเรานะครับโอ้ยางมันดูโหดขึ้นเยอะเลยว่ะ พอหน้าตาดอกยางเปลี่ยนไปรถสไตล์มันก็เปลี่ยนว่ะทุกคนดูดิ พอมองจากด้านหน้านี่แบบชัดเจนเลย จากเมื่อกี้เป็นยางซิ่งไหมนี่พอมาเป็นยางแม่งดูโหดดูแบบสมบุกสมบันมากขึ้นอะ ดูแบบพร้อมบวกอะฮะทุกคน นะครับมาดูค่าใช้จ่ายกันวันนี้นะครับ ยาง Battlax นะครับตัว เขาเรียกตัวอะไรวะ AT41 นะครับ battlax AT41 เป็นของ Bridgestone นะครับราคาเต็มมันอยู่ที่ 13,500 บาทราคาเท่ากับ Continental ตัว Attack 3 นะที่ผมเปลี่ยนไปรอบที่แล้วเลย 13,500 นะครับแต่ว่าเราครับลูกค้าประจำได้ส่วนลดอีก 5% นะครับแล้วก็ฟรีค่าแรงถอดใส่ด้วยปกติค่าแรงค่าบริการเนี่ยรวมถ่วงล้อเนี่ยมันอยู่700 บาทนะครับอันนี้ฟรีเลยนะฮะ2ล้อนี้ฟรีเลย แล้วก็ได้ส่วนลดค่ายางอีก 5% นะครับยอดทั้งหมดจ่ายวันนี้ฮะจ่ายจริงนะครับ 12,901 บาทนะครับจากปกติต้องจ่าย 13,500 นะครับ ก็ประหยัดไปอีกตั้ง600น้ำมัน1ถังอีกแล้วทุกคนนะฮะ เหมือนจะน้อยนะแต่ 5% นี่คือน้ำมัน1ถังเต็มถังเลยนะ GS ตัวเนี้ยนะครับนั้นก็ใครที่สนใจนะครับ แวะมาเปลี่ยนกันที่นี่ได้นะฮะไม่ใช่สปอนเซอร์เช่นเคยนะครับอันนี้รีวิวจากใจให้นะครับว่าชอบแล้วก็บริการดีตอบข้อความไวนะครับอันนี้สำคัญมากเลยเพราะผมใจร้อน ตอบข้อความ inbox ไวมากฉะนั้นใครสนใจนะครับทักมาสอบถาม ยาง รวมกระทั่งแบบโปรไฟล์ยางที่คุณสนใจนะครับว่ามันเหมาะสำหรับการใช้งานแบบไหนต้องเติมลมเท่าไหร่มีการเอาไปใช้ในรูปแบบต่างๆของรถมอเตอร์ไซค์ของคุณเนี่ยเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับการใช้ชีวิตของคุณเนี่ยกับมอเตอร์ไซค์คันนั้นเป็นยังไงให้ทางร้านแนะนำได้นะครับ ทักมาจองคิวจองอะไรก่อนนะทุกคนไม่สามารถเข้ามาแล้วมาเปลี่ยนได้เลยนะบางทีแบบสามารถเปลี่ยนได้แหละแต่ว่าถ้าคิวมันเยอะคุณก็ต้องรอไงอันนี้คือผมแบบแจ้งไว้ว่าจะเข้ามานะครับร้านเปิดแต่9 โมงเช้าปิด5 โมงครึ่งนะครับค่อนข้างที่จะ เวลาค่อนข้างจะแบบยืดหยุ่นอ่ะ ฉะนั้นสามารถเข้ามากันได้ทักคิวมาจองก่อนทักมาถามราคาอะไรให้เรียบร้อยแล้วค่อยเข้ามานะครับทุกคนอ่ะแล้ววันนี้เดี๋ยว ผมขอไป run-in สัก200โลนะฮะตามที่ร้านเขาแนะนำก่อนแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวแบบเต็มๆให้อีกทีหนึ่งนะฮะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ยังไม่ปิดแล้วกันนะเดี๋ยวไปขับขี่อีก200โลแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังต่อเลยครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาหลายคลิปนะฮะโอเค ปะลุยกันดีกว่าเดี๋ยวพาไปดูเต็มๆอย่างหน้าครับผม บังมาแบบนี้เลยหนาๆเลยทุกคน ว้าดูโหดขึ้นเยอะเลยว่ะ มาดูยางหลังกันบ้าง ชอบยางหลัง GS อย่างหนึ่งคือแม่งใหญ่เหมือนรถสปอร์ตอะนะครับนี่คือยางหลังฮะทุกคนเดี๋ยวเพิ่มแสงนิดนึงจะได้มองเห็น โอเค นี่เลย มาเป็นบั้งแบบนี้เลยฮะ มาเป็นบั้งแบบนี้เลย นี่เลย สวยงามมากๆสวยงามมากๆดูแบบรถโหดขึ้นเยอะดูลุยๆขึ้นเยอะเลยนะครับ เนี่ยเทียบกับยางสปอร์ตอย่างเจ้า R1 นะครับนี่เจ้าของร้านขี่ R1 เหมือนกันนะ โอ้เทียบไม่ได้ว่ะพอเทียบกับ R1 ว่า R1 ใหญ่กว่าเยอะเลย นะครับ โอเคทุกคนไปเดี๋ยวไปขี่กันอีก200 โลเจอกันฮะไป